สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวปลั๊กอินที่มีชื่อว่าปลั๊กอิน AVO Glass นะครับผมเป็นปลั๊กอินไว้ทำโกโกวานั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการใช้ของมันเนี่ยง่ายมาก ก่อนอื่นคุณผู้ชมสร้างกระจกขนาดไหนก็ได้นะครับ ผมจะจำลอง สถานการณ์แบบนี้ให้ดูนะครับ กระจกเนี่ยจะถูกเหยียบไม่แตกเนาะ ก็คือปลั๊กต้องเหยียบในโหมด Survival เท่านั้น ต่อมาเนี่ยถ้าหลังจากที่คุณลงปลั๊กอินนี้เข้ามาแล้วนะครับเนี่ยชื่อ AVO Glass ตรงนี้นะครับ ทุกคนก็ให้ทำการทับ ปลั๊กอินเช็คดูก่อนนะครับว่ามันแดงไหมเพราะว่าผมทำไว้แค่ 1.21 เฉยๆนะครับเวอร์ชันอื่นไม่ได้รองรับยังไม่ได้ไปศึกษาเรื่องการทำหลายเวอร์ชันเอาไว้ก่อนแค่ 1.21 แล้วก็ใช้ปลั๊กอินอะไรนะ ที่มันเข้าได้หลายเวอร์ชันอ่ะ ปลั๊กอินชื่อว่า View Version นะครับโอเค ต่อมานะครับ จะสอนการใช้นะครับผมสมมติว่าเราใส่ปลั๊กอินเข้ามาแล้วเห็นว่าปลั๊กอินมันเขียวใช้ได้แล้วนะครับเราก็ทับ AVO get นะครับทับ AVO get เลยนี่ก็จะได้ stick มา 2 อัน แล้วทีนี้เนี่ยจะเราไปเหยียบกระจกกระจกมันจะยังไม่แตกนะครับเนี่ยอุ้ยตกถึงกระจกไม่แตกก็ตกนะครับอ่ะต่อมาเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องทำการเซตจุดก่อนนะครับทำสมมติว่าเราจะทำกระจก2 2 2 แถวแบบนี้ให้มันแตกซ้ายหรือขวานะครับซึ่งจะทำกี่แถวก็ได้นะครับผมแบบเนี้ยยาวไปเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่ามันจะเลือกได้แค่ซ้ายขวานะครับก็มี stick แค่ 2 อันเนาะไม่มีซ้ายขวาซ้ายอีกขวาอีกนะฮะเอาวิธีการใช้ก็คือคลิกที่กระจกก่อนเลยนะครับผมคลิกที่กระจก ผมจะคลิกตรงนู้นก่อนจุดเริ่มต้นปุ๊บคลิกซ้าย แล้วก็คลิกขวาที่กระจกก็จะกลายเป็นจุดสิ้นสุดนะครับเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดได้นะฮะ แล้วก็ทำแบบนี้กับกระจกทุกบานนะคุณจะเพิ่มไป100แถว คุณก็ทำแบบนี้100แถวเนาะ อ่ะเราก็เพิ่มอีกคลิกซ้ายคลิกขวาตอนนี้มันจะเป็นเลข2แล้วจุดเริ่มต้น2อ่ะลองไปอันที่2อันที่3คลิกซ้ายคลิกขวา อันนี้คือแถวซ้ายไงตอนนี้เป็นที่3แล้วนะครับคลิกซ้ายคลิกขวาก็จะเป็นแถวที่4คลิกซ้ายคลิกขวาแถวที่5คลิกซ้ายคลิกขวาจะเป็นแถวที่6คลิกซ้ายคลิกขวาจะเป็นแถวที่7คลิกซ้ายคลิกขวาจะเป็นแถวที่8คลิกซ้ายคลิกขวาจะเป็นแถวที่9คลิกซ้ายคลิกขวาให้โดนกระจกเนาะ ซึ่งบล็อกอะไร กระจกอย่างเดียวเนาะ คลิกซ้ายคลิกขวาอันนี้ผมทำไว้10แถวต่อมาเนี่ยก็ต้องมาทำกับด้านขวาต่อนะครับคลิกซ้ายคลิกขวา จุดเริ่มต้นที่จะให้แตกอะสมมติว่าถ้าเหยียบตรงเนี้ยก็จะแตกในบริเวณทุกบล็อกตรงเนี้ย คลิกซ้ายคลิกขวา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  ตอนนี้ก็คือหมดแล้วนะครับทีนี้ลองเหยียบดูไหมว่ามันแตกไหมแน่นอนว่ามันไม่แตกครับ ทำครั้งเดียวเสร็จเลยทีนี้เราเวลาเราจะเล่นอ่ะเราทับ AVO random กดผิด remove random glass นะครับ AVO random glass ปุ๊บมันก็จะทำการสุ่ม แต่ตอนมันสุ่มอ่ะมันจะไม่เห็นนะครับ มันจะไม่มีบอกนะเฮ้ยว่าสุ่มอันไหนเป็นฝั่งไหนนะครับ เพราะว่ามันจะมาบอกอยู่ในคอนโซลเท่านั้นนะครับเอาไว้ที่แบบว่าให้สตรีมเมอร์ stream เล่นโกโกวาได้นะครับเนี่ยก็จะบอกว่าID 1นะครับไอที่มันเป็นอันหนึ่งของเรานะครับ อันหนึ่งก็คืออันที่เราเอาคลิกซ้ายขวาอันแรกซ้ายกับขวาอันหนึ่งเลยเนาะแต่ทีนี้ก็คือมันจะบอกว่า ID ไหนแตกนะครับ นี่ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมซ้ายซ้ายแตกนะครับ ซึ่งถ้าผมโดดไปขวานะครับ ขวาไม่แตกนะฮะ ID 1 ID 1ขวาไม่แตก แต่ถ้าผมโดดไปซ้ายเมื่อไหร่แล้วก็เปี้ย ทันที นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะเกิดแบบนี้ขึ้นทันที ต่อมาเนี่ยเราไปดูคอนโซลอันที่ 2 ต่อ มันจะไม่บอกในแชทไง เพราะถ้าบอกในแชทมันก็โกง อันที่ 2 ซ้ายจะแตก ซ้ายจะแตกงั้นเราโดดขวา ขวารอด โดดซ้าย ลืมเป็น Survivor Mode เอ้ย แตกนะครับ ถ้าเป็น Survivor ผมลืมปรับเป็น Survivor ต้องเป็น Survivor Mode เท่านั้นนะครับ เป็น Creative กับ Spectator ไม่ได้ไง ก็ลองคิดดูดิ เป็น Spectator แล้วเป็นไง ผีมันมาใช่ไหมเป็นวิญญาณมาเหยียบให้กระจกแตก ไม่ได้ โอเคฮึบซ้าย ขวาขวา ซ้ายแตก 2 อันและต่อไปเนี่ย อันไหนแตกต่อ อันขวาแตกนะครับ เพราะงั้นเราต้องโดดไปซ้าย ฟึบ โดดไปซ้ายรอด ถ้าโดดไปขวา แตกทันที เหยียบทุกตรงไหนก็แตกนะครับ เหยียบทุกอันในพิกัดของเราจะแตกหมดเลยนะครับ ต่อไปดวนที่3เอ้ยดวนที่ 4 อันที่4 IDC คือซ้าย ก็คือถ้าเราเหยียบตรงเนี้ยทุกอันในกระจกเนี้ยแตกหมดเลยผมลองเหยียบมุมตรงนี้ดู เหยียบมุมตรงนี้ให้ดู แปะแตก แตกเนาะ ต่อไปเหยียบมุมนู้นด้วย ลองเหยียบมุมนี้ดูกันนะทุกคนนะ ลองเหยียบมุมนี้ โป๊ะแตกเหมือนกัน โอเค จะแตกในจุดที่เราเอา stick คลิกซ้าย และคลิกขวามันจะเป็นจุดเริ่มต้นเนาะ ต่อมาเนี่ยสมมติว่าเราต้องการลบปุ๊บปุ๊บเฮ้ย แล้วแบบ เฮ้ย จุดนี้มัน เนี่ย จุดที่ 11 มาไงวะ แล้วก็ทับ AVO remove ได้นะครับ remove แล้วก็เลือกไปเลยนะ 11 แล้วก็เลือก left มันไม่มี right นะฮะ เราไม่ได้กด right ก็ไม่มีนะครับ มันจะบอกไม่มี แล้วกด left อีกทีหนึ่งก็ไม่มีนะครับ ลบเสร็จแล้ว ก็คือลบ 11 ออกแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มี 11 แล้วนะฮะ ถ้าพิมพ์ 11 อีกทีก็ไม่มี 12 ไม่มีแล้วนะฮะ ทีนี้จะลบทั้งหมดเลยก็ได้ครับ ทับลบทั้งหมด remove all ทุกกระจกที่เราเซตมาก็จะลบหมดเลย ต่อมาเนี่ย คือเราเล่นไปแล้วใช่ไหมว่า เอ้ย ทางซ้ายเนี่ยมันแตก เพราะงั้นเราจะ random ใหม่อีกครับสมมติว่า เอ้ย เล่นจบไปเกมหนึ่งแล้ว จะจบไปเกมหนึ่งแล้วก็ทับคนมี OP ครับ ทับ AVO random glass ปุ๊บ มันก็จะทำการ random ใหม่ แต่จะไม่ขึ้นในแชทแล้วนะ ขึ้นแค่ในคอนโซลนะ ก็จะขึ้นใหม่แล้ว ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น ID 1ก็จะเป็นทางขวาแตกแทนแล้วนะ ถ้าผมโดดไปทางซ้ายก็จะไม่แตก ถ้าผมโดดไปขวาก็จะแตก โอเค ตามนั้น ส่วนเรื่องกระจกเนี่ย อันนี้ต้องทำ command เอาเองนะครับผมเนี่ยทำ command เซตกระจกเอาเองนะครับ ผมก็จะไปโคลนกระจกจากข้างนอกมาเนาะ ถามว่า เอ้ย พี่ทำไม่ได้เหรอ คือผมจะให้ทุกคนใส่กระจกได้ตามใจไง เราก็โคลนกระจก วางกระจกไว้ตรงหนึ่งก่อน แล้วก็ทับโคลนจุดเริ่มต้น ใช้เป็นไหมงั้นต้องสอนด้วยไหม ทับโคลนจุดหนึ่งตรงนี้ โคลนทับแบบนี้เลย แล้วก็ Copy ไว้นะ Copy ข้อความ จากนั้นมาที่จุดจบอันนี้ แล้วก็มาโคลนอันนี้ แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งที แล้วก็มาพิกัดจนสิ้นสุดนะครับ นี่พิกัดเริ่มต้นอยู่ตรงนู้นมาสุดตรงนี้ แล้วก็เราก็มาโคลนตรงนี้กัน ทับ up 1หน่อยแล้วกันนะฮะให้มีบล็อก แล้วก็ทับวางโคลนไปเนี่ยมันจะมีจุดเริ่มต้นของเรานะครับ แล้วก็จุดจบของเราแล้วก็เอามาจุดที่เราจะวางก็คือจุดตรงนี้บล็อกหน้าเราแล้วก็วางปุ๊บมันก็จะวางออกไปนะครับแบบนี้ ซึ่งเราก็ต้องทำ command block ด้วย give give ไม่ได้ ของเราเซตต้อง set block command block set block ที่พิกัดนี้ command block คนอื่นคนดูก็ give command block เอามาใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็วางพิกัดตรงที่เราใช้ไปนะครับ ก็คืออันนี้ copy มาปุ๊บวางพิกัดที่มันโคลนทำไงก็ได้ครับ ให้มันทำการโคลนกระจกหลังจากแตกได้สมมติว่ากระจกแตกตรงเนี้ย แล้วกระจกต้องกลับมาได้หลังจากเรากดปุ่ม ทีนี้แหละผมจะทำให้อันนี้แตกนะครับ โอเค กดเลยนะครับ ก็จะคลิกซ้ายขวา เอา2อันพอซ้ายขวาก็จะได้จุดเริ่มต้นนะครับ คลิกซ้ายก็คือจุดเริ่มต้น คลิกขวาคือจุดจบ และถ้าคลิกซ้ายรัวๆไม่ได้ ก็ต้องคลิกสักจุดหนึ่งแล้วก็ต้องเลือกจุดจบ และถ้าเราไม่เลือกจุดจบเอ้ยเลือกจุดเริ่มต้นก่อนจะเลือกจุดจบไม่ได้ โอเคไหมคลิกขวาไม่ได้หลังจากอันนี้แล้วก็ทับ AVO random glass ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็มาลองดูกันนะทุกคนนะ ผมก็จะเป็น survivor เหยียบบล็อกนี้ไม่แตก ถ้าผมไปเหยียบบล็อกนู้นแตกไหมแตก ซึ่งพอมันแตกเสร็จแล้วเนี่ยกระจกมันก็จะหายไปเนาะ ผมไม่ได้ทำให้กระจกมันคืนมาด้วยคำสั่งอะไรทั้งนั้น คุณผู้ชมก็โคลนมันกลับมา กระจกก็จะกลับมาแล้ว ทีนี้ก็ทับ ถ้าจะเล่นต่อก็ทับ AVO random glass หลังจาก random เสร็จแล้วเนี่ยก็เหยียบดูได้เลยครับ เหยียบอันนี้ก็จะแตกไหมแตก เรียบร้อยครับผมทีนี้ผมจะลบ i11 ออกนะครับ AVO remove 11 left and right เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ใช้ แล้วก็ 12 ด้วยนะครับผม left กับ right เลยนะ ลบ left right แล้ว ต่อมาเนี่ย ต่อให้เราทับ random อัน 11 12 ก็คืออันนี้ AVO random glass ก็จะไม่มีทางแตกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีทางแตกแล้วนะ เพราะว่า 11 12 มันอยู่นี่ เราลบออกไปแล้ว โอเคไหม นี่ก็คือปลั๊กอินเอาไว้เล่นโกโกวาด่านกระจกนะครับ ส่วนอันอื่นทำด้วยสคริปต์ ส่วนอันอื่นมันทำด้วยสคริปต์ไง สคริปต์มันแจกบ่ได้ อันนี้ก็เอาไปทำเล่นกันได้อะมันเล่นโกโกวากันดูดีกว่านะครับ ถ้าเป็น Survivor กระโดดไปก็จะแตกชิบชิบรอด รอดอ้อแตกเรียบร้อย แล้วถ้าเป็นผีเป็น spectator mode มาเหยียบก็ไม่แตก นี่ก็ไม่แตก ไม่แตก ไม่มีทางแตก เป็นครีเอทีฟมาเหยียบก็ไม่แตก ไม่แตก ไม่แตก แต่ถ้าเป็น Survivor แตก ตาย เอือ very good เสร็จแล้ว ส่วนไฟล์ปลั๊กอินนะครับผม ไม่ได้ตั้งชื่อเลยว่ะ แต่ไม่เป็นไร ทำเป็นVO go go วาแล้วกันเนาะอ่ะทำเป็นโกโกวาแล้วผมก็จะอัพลงใน Discord นะครับ ในช่องโหลด mod โหลด map นะครับโหลด map จะมีปลั๊กอินบอกนะ อันนี้ก็เป็น auto ban ใน hardcore ส่วนนี้ปลั๊กอิน go go wa v1 โกโกวา v1 นะครับผม 1.21 Minecraft 1.21 ของ Spigot Paper Bukkit ตัวรันเซิร์ฟอะไรนะ ตัวรันเซิร์ฟ ปลาปลากระเป้ารันเซิร์ฟอะไรใช้ได้หมดเลยครับ ถ้าไม่ใช่ของ Frog หรือถ้าใช้พวก Frog ก็ต้องทำให้มัน เล่นแบบ Mohish Mohish มันจะสามารถเล่นปลั๊กอินได้เนาะก็คือปลั๊กอินอะไรที่ Minecraft 1.21 อ่ะ ใช้ได้หมดเลยนะครับ อาจจะมีอัปเดตถ้าทำให้หลายเวอร์ชันเป็นนะครับ แต่ผมตอนนี้ผมยังทำไม่เป็น ก็อันนี้โกโกวา V1 กระจก โกโกวากระจกแตก Discord อยู่หน้าโปรไฟล์เลยนะครับ ส่วนใครจะเข้า Discord ก็ ในแอปแดงก็กดลิงก์เลย ส่วนใน TikTok ต้อง Copy ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ไปเปิดใน ไอ้นี่ครับผมไปเปิดใน Google นะครับ มันถึงจะมี Discord ขึ้น Discord มันไม่ขึ้นใน TikTok นะครับ หลามันมี 3 คนผมสู้ยังไงไหน ใครมีอะไร 3 คน เอาเป็นว่าก็นี่ก็คือปลั๊กอินสำหรับโกโกวานะครับผมก็มี config ด้วยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะมี points ที่เราตั้งด้วยนะเนี่ย ที่เรากดเลือกไปนะครับ นี่นี่สองอันนะครับ ส่วนไอ้เรื่อง yaw กับ pitch เนี่ย ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เพราะว่ามันเป็นของ Bukkit Location Bukkit Location เขา มันใส่นี่มาอยู่แล้ว ก็อันนี้ก็คือซ้ายจุดเริ่มต้นถึงจุดจบนะครับ ก็ควบคุมทั้งสองช่อง ส่วนขวาก็จะอยู่ข้างล่างนะทุกคนนะ เลื่อนลงขวากันนี่ขวาอยู่นี่นะครับ จุดจุดเนาะ มี config ให้ตั้งด้วย แต่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ครับ เดี๋ยวพิกัดมันไม่โชว์ บอกเรา ก็อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว โอเคไหมทุกคน อ่ะ ก็สามารถเล่นได้แล้ว เดี๋ยวลองให้คนดูมาเล่นดูดีกว่า มา ก็ทำการทับ TP far แล้วก็ทับ S ตอนนี้ก็คือผีเหยียบกระจกได้แล้วนะทุกคนโอเคไหมผีสามารถเหยียบกระจกได้แล้ว แล้วก็จะทำการสตาร์ทเลยนะ ทับ AVO Random glass ผมสุ่ม glass แล้วก็ glass ที่สุ่มเนี่ยก็จะอยู่แค่ในคอนโซลนะครับผมซึ่งน้องๆก็ไปกระโดดดูเลยครับน้องๆ เชิญเลยฮะ รอดรอดดีใจด้วยครับ เย่รอด เก่งมากครับ เก่งมาก เก่งมากไปต่อไปต่อ ไปต่อกระโดดช้าๆนะกระโดดช้าๆโดดช้าๆโดดช้าๆมีคนเข้ามาเพิ่มก็ อันนี้เป็นสคริปต์ TP 30อ่ะโดดแล้วโดดแล้วน้องโง่นี่ดีดีไปดู นี่รอดน้องรอด ตามมาตามมาตามมารอดรอดเออรอดตามพี่มา เห็นไหมเชื่อพี่ไหมรอด เอ้ยเฮียน้องเป็นไงเชื่อพี่ดิมันรอดน้องเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพี่อะเก่งปะพี่อะเก่ง <laughs> เพราะว่าผมเป็นเคทีอยู่นะครับ กระจกมันจะไม่แตกนะครับ ผมต้องเป็น survivor เท่านั้น ซึ่งไอ้นู่นโดนกูเกลียนนะครับ <laughs> ไอ้นู่นโดนกูเกลียนนะครับ ก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะว่ากูโดนเกลียน กูโดนเกลียน อ่ะไปไปต่อ ไปดิไปดิ หลอกมันหน่อย อ่ะน้องพี่ปรับโหมด survivor แล้วน้อง อันนี้ปรับโหมด survivor แล้วโดดตามมา พี่เป็น survivor แล้ว เนี่ยถ้ามันแตกมันต้องแตกแล้วเนี่ย ตามพี่มาโดนกูหลอกไอ้เหี้ยกูเป็นเคทีอยู่ไม่ดูเลย <laughs> อ่ะไปต่อไปต่อนั่น <laughs> โดนเกรียน คนดูบอกโดนเกรียนไอ้สัตว์ ลองโยนหินถามทางดูดิอาจจะโยนบล็อกถามทางได้นะ ก็ถ้าคนเยอะเนี่ย เราก็สามารถเพิ่มกระจกได้เนาะเราก็จะเพิ่มกระจกให้มันยาวกว่านี้ได้ ซึ่งถ้าคนน้อยก็ไม่เป็นไร โอเค เรียบร้อยนะครับทุกคน เสร็จประมาณนี้สำเร็จแล้วสำหรับปลั๊กอินโกโกวาโหลดได้ที่ Discord เลยนะครับ ช่องโหลด mod ไหมครับ search ไปเลยว่าเวลาเข้ามาช่องโหลด mod ก็ search โกโกวาแบบเนี้ยsearch สิ่งที่ผมเขียนไว้นะครับ มันก็น่าจะมีนะข้อความนี่ก็จะมีข้อความพร้อมกับปุ่มดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะเวลา search แนะนำให้ search เอาเนาะครับผมเสร็จแล้ว โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน Squid Game ด่านกระจกกันนะครับ
เอาดีๆเลย
มาเรากด refresh ตรงนี้แล้วนะ เนี่ยใช้คำสั่งไว้ใน command box แล้วก็กด refresh ไปแล้ว แล้วก็กดเปิดไปครับผมปุ๊บ
ผมอยู่ฮานโค
อุ้ยรอดว่ะดีใจด้วย ร่วงร่วงสองครับผม อ้าวร่วงอีกหนึ่งโอ้ต่อหน้าต่อตาเลยทุกคน ไปไปยังไง ยังไง โกโกวาเอาละเพื่อความท้าทาย เพื่อความท้าทาย
ผมอยู่ฮานเคระแอะ
เราจะให้ยา damage อุ้ย โดดไปเลย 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 ไม่โดด ไม่ยอมโดดไง ไม่ยอมโดดไงน้อง ไม่ยอมโดดไงน้อง เอาเอาเอาโดน damage เอาเอาเอาโดนตอด ไม่ยอมโดดอ่ะ น่าสงสารเขามากเลยนะคนเมื่อกี้ ตกเรียบร้อยครับผม ไปรีบไปรีบไปรีบไป อ้าวหายตัวไปแล้วครับผม หายตัวไปแล้ว หายตัวไปแล้วครับ เล่เข้ามาครับ เล่เข้ามา นี่เราเป็นโหมดผีเราจะมองเห็นคนหายตัวอยู่ มาดูกันนะครับผมไอ้นี่ก็หายตัวนะครับ
พี่เล่นเชิร์ฟไหนอะ
ผีจะมองเห็นคนหายตัว Squid Game ครับผม ไปไหมครับ3 นาทีสุดท้าย2คนนี้2คนที่ยังไง2คนนี้คือไม่มีใครยอมใครครับไม่มีใครไปก่อนเลยครับผมต่อให้หายตัวกันทั้งคู่นะดูดิ ไม่มีใครยอมใครครับไม่มีใครยอมใครแล้วมีคนโดดกลับด้วยโอ้โหเหลี่ยมชาตินะ น้องๆ เหลี่ยมชาตินะแล้วโดดมาแล้วยังไง ไปไหม ไปไหม ไม่ไปพี่ก็ขอญาตปายาตรงนี้เลยแล้วกันนะน้อง ไปไหมไปไหมโอ้ยตกเรียบร้อยเอาว่าเฮ้ยน้องเองมีโอกาสชนะแล้วน้อง โอ้โหจบ GG ครับผม เกือบไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่โอเค โอเคครับและนี่ก็เป็นท้ายคลิปแล้วนะครับอันนี้ก็คือแก้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะบอกนะครับว่ากระจกตรงไหนจะแตกบ้าง AVO Random Glass
หลามทำไร
แตก ก็คือถ้าเราเผื่อว่าเอ้ยตรงนี้ยังไม่ได้เซตก็จะได้ดูได้นะครับว่าเซตหรือยัง particle ตรงนี้ โอเคแบบนี้นะฮะ ถือฝั่งซ้ายก็จะบอกนะถ้าสมมติว่าฝั่งนี้เรายังไม่ได้ใส่ก็มันก็จะยังไม่มี
ใช้ดี
ใช้ดีครับใช้ดี นี่ครับก็เล่นได้ครับ random ได้ AVO random glass ก็จะสุ่มได้ว่ากระจกฝั่งไหนจะแตกล่วงลงไปแล้วก็ตาย ครับผมเรียบร้อยเสร็จแล้ว แล้วก็เป็น spectator ก็ไม่แตกเหยียบก็ไม่แตกนะครับถ้าเป็น spectator เหยียบไม่แตกเป็นครีเอทีฟเหยียบไม่แตกต้องเป็นโหมด Survivor เท่านั้นเสร็จ และนี่ก็คือ สำเร็จเรียบร้อยสำหรับ ปลั๊กอินกระจกแก้ไขมาให้แล้วจะได้มองง่ายๆขึ้น
ดีอะหลามเอาไปหนึ่งริก
เอาไป1 ริกริกแปลว่า